มาครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ มีเข้ามาเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม สาวกของ Honda สาวกของ CBR สวยมากคันนี้บอกเลยว่าสวยมาก แต่งมาเล็กน้อยนะครับผม สาวกของ Honda ต้องจัดแล้วครับสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับผมHonda CBR 500R ครับผมคันนี้ปี 2019 สวยๆเลยครับไมล์ไม่เยอะครับไมล์แค่ 24,000 นะครับคันนี้ ไม่แค่ 24,000 นะครับ Honda นี่ไม่เยอะนะครับ Honda ไม่เยอะ สาวก Honda CBR 500R คันนี้สวยๆเลยครับปี 2019ก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยครับผม สวยๆแบบนี้เลยครับผมดูคอท่อใสๆนะครับคอท่อ สวยๆครับจานวงจานเบรกใสนะครับอันนี้มันจาน ABS นี่คือปกติครับปกติสนิมแดกอยู่แล้วครับสนิมกินอยู่แล้ว ของ Honda นี่คือไม่เหลือ กินตลอดเลยครับผมเจอนี่เกือบทุกคันนะครับ ที่ใช้แบบ ใช้งานนี่มันกินตลอดครับผมเหมือนเปียกน้ำเปียกฝนอะไรก็สนิมขึ้นนะครับเนี่ยจาน ABS เป็นเกือบทุกคัน สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆเกือบทั้งคันนะครับคันนี้เดิมๆเกือบทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวมีท้ายสั้นครบเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจแบบรถเดิมๆไม่ต้องแต่งอะไรเลย มาจัดเลยคันนี้ หรือ add ไลน์ใต้คลิปสอบถามได้เลยนะครับผม คันนี้สวยมากบอกเลยสวยมาก แบบนี้เลยครับผม ผมจะบอกทุกอย่าง ถ้ามันมีตำหนิตรงไหนผมจะบอกทุกอย่างครับทุกที่ เอาที่ลูกค้ารับได้ มีตำหนิเล็กๆน้อยถ้าใครไม่ซีเรียสจัดได้เลย สวยๆแบบนี้เลยครับผมดูโซ่สเตอร์ สวยๆเลยนะครับใช้ได้ยาวๆครับผมเพราะผมก่อนส่งเนี่ยผม service ให้ทุกคันอยู่แล้วครับผมเช็คเครื่องระบบไฟความร้อน หม้อน้ำหม้ออะไรผมเช็คทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองอีกโอ้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ด้วยนะครับผมพร้อมไส้กรองอีกทุกคันผม service ครบทุกอย่างก่อนส่งให้ลูกค้าเพราะผมรับประกัน2เดือนหรือ 1,000 กิโลถ้ามีปัญหานี่คือผมรับประกันหมด นะเข้ามาหาที่ร้านหรือทักเข้ามาก่อนได้ service ให้ฟรีทุกอย่างหรือสำหรับลูกค้านะครับผมที่ ออกรถจากทางร้านไปนะครับผมไม่มีที่ service ที่ service มันแพงสามารถทักเข้ามาหาที่ร้านหรือเข้ามา service ที่ร้านได้นะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้คิดตามความจริงนะครับค่าแรงผมไม่เอา เปลี่ยนให้ฟรีเลย เปลี่ยนให้ฟรีเลยออกแค่ค่าน้ำมันกับไส้กรองแค่นั้นแหละ ส่วนค่าแรงผมเปลี่ยนให้ฟรีเอารถเข้ามา service ได้เลยครับผม มาดูนะครับผมข้างหลังนี่คือสวยๆครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาบอกเลยว่าปี 2019 ปี 2020 มีนี่ครับ ปี 2020 นี่คือแต่งท่อมาด้วย แต่งท่อ สวยๆเลยครับผม สวยๆเลยนะครับ มาคันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้านะครับอยากจะได้นะครับผมดาวแค่ 1,800 บาท ได้ CBR 500R ไปขับเลย 1,800 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมกดติดตามไว้เยอะๆมีรถใหม่ๆสวยๆอะไรเข้ามาผมลงให้ดูก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยเฮ้ยคันนี้ผมจองพี่จัดได้เลยครับผม หรือจะเข้ามาดูที่ร้านยินดีเลยนะครับ add ไลน์ใต้คลิปทักเข้ามาหาผมได้เลยครับผมร้านอยู่สมุทรสาครนะครับผมมหาชัยพระราม2ทักเข้ามาได้เลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ